พระอาจารย์มาแต่เฮ็ดธุระ พระอาจารย์อีกหนึ่งรูปนะคะ
ลูกตาสาร สารใด
อันนี้เป็นรูปที่สองเด้อค่ะที่เพิ่นมาพักอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็สิยังเดินทางต่ออีกเพิ่นว่านะคะ
พระอาจารย์ไปนำผู้หนึงไปมานำผู้หนึง มากับใครคะ
คนผ่านทางอ๋อ เพิ่นอาศัยโบกมา อันนี้คือพระอาจารย์ที่มาใหม่นะคะเพิ่นชื่อพระอาจารย์หยังฮู้ฮามนาแท็ก โอ้บ่มีไผฮู้เลย พระพยอม ไป พูดนะคะ ส่วนพระอาจารย์ อีกรูปหนึ่งเพิ่นอยู่ปราสาทพุ่นตอนนี้ค่ะ เข้าปราสาทแล้ว
แต่เท่า ปล่อยโลนมงเอิดมัง
เออค่ะ เอาเฮ็ดงานต่อเฮา แม่เขาปราสาทริ้วๆเลยเพิ่นผู้เดียว
พระอาจารย์
ตัวละพระอาจารย์
เก็บดอกกระเจียว
<laughs> ลืมชื่อเพิ่นพระอาจารย์พลนะคะ ที่เพิ่นอยู่ประจำที่นี่ ที่จำ อยู่ที่นี่นะคะ พระอาจารย์พลนะคะ
พระอาจารย์พล
ตอนนี้เพิ่นก็เข้าปราสาทหาดอกกุเจียวเพิ่นได้
มายายาเด้อ
ค่ะทำงานต่อค่ะ เสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็ลุยงานต่อนะคะ ลุยงานต่อ บ่แล้วง่ายดอก
จะต้องได้อีเดอยู่เด้ออันปั้นขึ้นหัวอยู่
ให้ตะสไหนจะให้ต้องจูดบ่อยเลยกี่อันจังสะอาด อันจังแพ้ขี้กี่นะ
อันจังบ่มองบ่
เอออันจังแพ้ขี้ ให้ตะสไหนจะให้จูดเลยจูดสไหนเลยอะดะมันเกิด
อายุโดกเลย
อย่าจูด
เออ ไหนจูดสไหนเลยจะอันจังเลยสกปรก
แม่นค่ะ
ว่าไปช่วย
อันจังอาดเลยนะ
เจ้าไปหาไม้น่ะอย่าบอกนะว่าจะเอาสบงค่ะ
อันนี้อะโยมเยอะพระ
ไปหา คาเซ็ต คาเซ็ตอันยาแนว
เรียกว่าได้ว่ามาเอาของสบู่พระ
เอ้ยสบงพระแพงนะคะ
แม่ไหนบอลเหอจูดสไหนเหอไหนอัน
มันสีสวยเนาะสีสะอาดล่ะ
อันสีมีมอง
เลือกเลยมาดามคูณ
เดี๋ยวนะคะ
แย่ นี่นะคะมาวัดนะคะ
ตัดนะคะ
เมื่อก็เป็นแต่เมื่อ
ก็เป็นคืนน้อยๆน้อยๆของไผของมัน
เออเอา
<laughs> มาอีก โอ้โหแล้ว
ยาก
คนนา
ลมพัดก็ว่ามีคนมาเอา ถ้าเราส่งให้กับผู้ไปติ๊กๆเอาเสื้อผ้าเขาละทูไปทูมานี่ไง
มันก็แปลก มันก็สะอาด
แม่น เตือกไปเตือกมาแล้วโอเคแล้ว กินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อ
เป็นอะไร
ให้ปล่อยให้เดาเรื่อยๆนะมี
นั่งร่มเนี่ย
ซอยกันก็เดียวกันแล้ว
สำคัญเลย คนละด้วยด้วยอันนี้เท่าไหร่ เพิ่มสกีจะบัดหัวพื้น
แท้ๆจะได้แน่ถ้ามันจะดังเพื่อใจเพื่อเหมาะแต่ดีนะ
ที่ทางดัง
อ๋อ
อะไรจีช่วยบ้านเออ
พระเบ้าฮอดพระลุงใหม่เพิ่นยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปทางใดก่อนนะคะ
ขนาดเลย
เพิ่นอาจสิอยู่นี่หรือว่าเพิ่นสิไปทางอื่นยังบ่รู้ค่ะ
อะไรโอ้ มันหมดเนาะ นี่มันแห้งข้ากูตัดกองมันกู
โดย
ติดล้ำติดล้ำติดล้ำ
โอ้ผู้เจ็บขาก็มีบัดนี้
คิวเนาะ
แล้วเฒ่าแล้ว
เยอะที่ผ้าแล้ว
เสร็จ
เดือดร้อนนี่
นี่
ไปซะละ
ปวดขา ผู้เฒ่ามาเฮ็ดก็จักซี่แหละปวดขา ไป
ตายบ่ตาย
หมู่มากที่เขาจะเฮ็ด
เสร็จไป
ลง
นี่ค่ะ
ลงวัด
มีแต่เลข5ผู้แล้วนี่เนาะ6ผู้
มันเล็กเราอายุคนเฒ่ามา
เนาะ มีแต่ผู้เฒ่าเอ้ย
วันนี้มันมีแต่คนเฒ่าตุ้มโฮมมัน
เออ นะผู้เฒ่าก็เข้าวัด เช็ดเพิ่น นี่เช็ดตามมันก็โอเคอยู่เนาะ
อืม
แม่นเพิ่นว่าอยู่เช็ดตามมันสิง่าย
มันจะเป็นมวนพระเจ้า
อ่ะทำต่อกัน
เอาเบิดเนี่ยเบิดย่ำมวนนะเว้ย
เฮาก็เอาผ้านี่ไปเช็ดเรื่อยๆล่ะเอาไปล้างก่อน มันก็แล้วล่ะ นี่ก็มาทุกวันค่ะแต่ผู้เฒ่า
มันหมดแล้วยามม่วนมันอายุ 60แล้ว
ค่ะแต่อัน ตาหนูเพิ่นบ่ได้มาค่ะมื้อนี้
ม่วนไปทางใดอีก
ตาหนูบ่ได้มานะคะวันนี้
บ่ได้ห้าวบ่ได้ดังคือกับเจ้าดอกเด้อ
ว่า60ปลายๆมันสิกินหมาก
เออมันบ่ไหวแล้วสังขารนี่
ไปเนี่ยอุ่นบ่ไหวเดี๋ยวไปขี่ม้า
เมื่อยย่างเนาะขี่ม้า
ขี่ม้าก็ไม่ยัง ขี่ม้าก็หลายปี งาน
เมื่อยสำใดก็บ่ขี่ดอกมาเนี่ยขี่มาบัดย่านตกมาตาย
ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องอีแม่ก็ได้
บาย
เออบ่ได้ขี่บ่เป็น
ตรงนี้ได้แท็ก
เออ
เบิ่งดอกอาจารย์พระเจ้าว่านี่
เรียกสัน
ดอกกระเจียว
ก็มีดอกนี่
โอ้สิได้
อีหลอกเอออีหลอกเราจะ
ได้เยอะ
โอ้ดีดี
เห็น อีหลอกจองไว้แต่หึงละ
โอ้ได้อีลอกมา เคยเห็นอีลอกป่าไหมคะ
สี่หานี่10 บาท20 บาทเด้อ
โอ้ งามขนาดอยู่เลยโอ้ได้ปุ๋ยดีเนาะอยู่ปราสาทเนาะ
มันคัก
เอามาแต่ปราสาทได้นี่
เฮ้ย
แต่มันสวยมากเลยเนาะ เนี่ยค่ะ
แกงเส้นน้ำไม้บ้า
ยอดดกๆอ่ะ แกงใส่น้ำไหมเออ
ตาขึ้นไม่แซ่บ
นาแท็กแล้วนี่ของนาแท็กเอาไปแกง
เนี่ยไปคนมาปลูกกลางเงินนะ
ของอยู่ปราสาท
คนมาปลูกมากิน
ตัวนี้นะจากภาษา
เนี่ยฝนมันก็ตก
โอ้แต่มันอวบมากเลยนะ อวบสุดๆเลยอ่ะ
นี่
เพราะว่าส่วนมากบ่ค่อยมีใครเข้าไปหาในปราสาทนะคะ นอกจากพระอาจารย์นะคะ
ปกติมันลำมาใหญ่แน่นอน
จ้าตัวนี้นอใหญ่แห้งค่ะ
ว่าหลวงตาคันล่อลงมาได้แห่งไงกว่านี้ ต้องไปบ้านคำเทียม
ต้องถ่ายฝนมาซะก่อนเลย
แต่ว่าขึ้นมาสายพนักน้อยเท่านี้ก้อย
โอ้รถปูนนี่ว่าจังไหนรถปูน
บ่ แถวนี้นะ
ต่อห้องไปนี่
เอาต่อห่อไป
โอ้แม่โทรนี่
แถวพุ่น
โตน้ำแล้วบางหนึ่งโตน้ำแล้ว
เอ็มเด้อ ว่าจังไหน
โอเคเนาะ
โตดูแลกับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
กับเทศบาลเอาลูกเนี่ยนะคนกำลังจะเฮ็ดได้ไหนได้
เหตุงานก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
เขาไปซ่อมรถอยู่รถเขาตาย เขาซ่อมรถอยู่
เจ้าทารถของร้านอยู่ทางอยู่